วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับ speed เมาส์นะผมของเราให้ใช้งานได้เร็วขึ้นตามใจสั่งที่เราต้องการ หรือว่าอาจจะ slow life ลงช้าลงตามที่เราอยากได้เหมือนกันนะผมโอเคผมไปชมในคลิปพร้อมครับว่าวิธีการปรับ speed ความเร็วของเมาส์เนี่ยมีวิธีการทำยังไงบ้างใน Windows 11 นะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมมาเราพูดถึงคลิปวันนี้เลยว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็น trick ในการใช้งานตัวเมาส์นะครับผมเมาส์ที่เราใช้งานอยู่ในทุกๆวันเนาะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับ speed นะผมปรับ speed ให้เมาส์ของเราเนี่ยเร็วหรือว่าช้าตามที่เราต้องการเนาะบางคนแบบวัยรุ่นไฟแรงไงเออแบบต้องการความเร็วเมาส์เลยแบบโยกปุ๊บไปปั๊บโยกปั๊บไปปุ๊บอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะแบบชอบแบบ slow life ยืดแขนไปประมาณสิบวิแล้วปุ๊บเมาส์ค่อยตามไปอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะโอเคสังเกตว่าตอนเนี้ยอันนี้จะเห็นเมาส์ผมอยู่เนาะเมาส์ผมจะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะผมเพราะว่าไอตัว background ของผมเนี่ยจะเป็นรูปหมีซึ่งมันจะเป็นสีขาวโทนมันจะเป็นสีเดียวกันตัวเมาส์มันก็เลยอาจจะไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะครับผมโอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของ Windows 11 เนาะถ้าใครใช้ Windows สิบ เนี่ยก็อาจจะไป adapt ใช้ก็ได้ผมเพราะว่าเมนูเนี่ยมันชื่อคล้ายๆกันนะครับผมโอเคให้เราไปที่ตั้งค่าผมคลิกขวาที่ start menu ตรงนี้ครับผมคลิกขวาเนาะเลือกเป็น setting ครับผม ใช้เมาส์ของเรานี่แหละอ่ะอันนี้ก็จะเข้ามาหน้า setting เรียบร้อยนะผมให้เรามองหาคำว่า accessibility นะผมนี่ตรงตรงนี้ครับผม accessibility ตรงนี้ครับผมคลิกเข้าไปเลยครับผมอ่ะพอคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆให้เราเลือกมากมายเลยเนาะอ่ะอันนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำสอนอีกทีนะว่าพวกนี้มันใช้งานยังไงนะผมอ่ะให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคำว่าเมาส์ตรงนี้ผม อ่ะเมาส์ที่เขียนว่า mouse key speed นะครับผมตรงนี้ครับผมสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะผม อ่ะพอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยจะเห็นคำว่า อ่าตรงนี้ครับผมเมาส์แล้วผม pointer speed primary button นะผม scrolling นะผมอ่าก็กดเข้าไปครับผมให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับผมเนี่ยจะมีคำว่า mouse pointer speed ครับผม หัวข้อตรงนี้เนาะแล้วมันจะมีปกติเนี่ยเมาส์เนี่ยมันจะเซตไว้อยู่ที่ตรงกลางนะผมตรงกลางอ่าก็คือเลขสิบนั่นเองนะผมจำไว้เอาเมาส์ไปชี้นะผมก็จะมีเลขสิบโผล่ขึ้นมาสมมติถ้าเราปรับไปซ้ายสุดนะซ้ายสุดก็คือหนึ่งเราลองโยกเมาส์ดูสังเกตว่าคือผมโยกจนมือจะเคล็ดแล้วเนี่ยแบบมันมันก็ยังไม่ไปนะแบบมันจะช้ามากๆครับผมคือ เลื่อนไปจนแบบจะสุดโต๊ะแล้วมันก็ยังแบบเคลื่อนที่ช้านะเราจะลองปรับไปที่สิบดูเอ้ยแบบปรับไปที่สูงสุดดูครับผม ปึ๊บนะผมคืออันนี้คือโยกแป๊บเดียวไปเลย โยกแป๊บเดียวไปเลยนะผมอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบแบบไหนเนาะแต่ว่าผมว่าแบบนี้มันก็โอเคนะแบบ ขยับแป๊บเดียวปุ๊บไปละสุดละขยับแป๊บเดียวปุ๊บไปสุดแล้วผมสำหรับใครที่อยากทำงานเร็วๆเนาะ อ่าผมว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเซตมันเซตไว้ที่สิบเนาะมันน่าจะพอดีเกินไปนะผมอันนี้ผมรู้สึกว่าผมผมชอบแบบเร็วๆมากกว่าผมก็จะปรับไปประมาณสักสิบห้าแล้วกันน่าจะ perfect ครับผมสิบห้า อ่าเมาส์เราเนี่ยก็จะสามารถเร็วขึ้นนะผมตามที่ใจเราสั่งอย่างต้องการเลยมือเราไปปุ๊บมันก็ไปปั๊บเลยเนาะอ่ะโอเคก็ลองไปปรับการใช้งานดูเนาะสำหรับตัว speed เมาส์ผมซึ่ง Windows สิบ เนี่ยเมนูจะคล้ายๆกันเลยเมนูจะเขียนว่า Accessibility เหมือนกันเลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมจำไม่ได้นะผมแต่ว่าตอนนี้ผมย้ายมาใช้ Windows 11 แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมลองไปปรับการใช้งานดูเนาะเผื่อใครจะชอบแบบช้าชอบแบบเร็วนะผมอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดแล้วกันเนาะโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ